โอริโอ้ชีสเค้กทำง่ายไม่ต้องง้อเตาอบ เมนูนี้นะคะ เอาใจคนรักสายหวาน ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะนำโอริโอเนี่ยแยกชิ้นส่วนกันก่อน ระหว่างตัวคุกกี้กับครีม แล้วก็นำตัวคุกกี้มาปั่นให้ละเอียดค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ให้เอาใส่ถุงแล้วก็หาอะไรมาตำก็ได้ค่ะ นำมาใส่ชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่เนยละลายลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ลักษณะเป็นเหมือนทรายเปียกค่ะ แล้วก็นำไปกรุลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ให้แน่นเลยนะคะ ตรงนี้กดให้แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซประมาณ สามสิบ นาที ต่อมาเตรียมชามผสมใส่ครีมชีสลงไปนะคะ ตีครีมชีสให้แตกตัวแล้วก็เนียนขึ้น ใส่ไส้ครีมโอริโอลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นมาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ นำวิปครีมใส่ชามนะคะ แล้วก็ตีวิปจนตั้งยอดอ่อน ใครมีเครื่องตีเนี่ยแนะนำให้ใช้เครื่องไปเลยนะคะ นำวิปครีมนะคะ ใส่ลงในชามครีมชีสโอริโอ ค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ใส่โอริโอสับหยาบลงไปนะคะ ตะล่อมต่อเล็กน้อยให้พอเข้ากัน นำฐานขนมออกมาจากช่องฟรีซนะคะ เทส่วนผสมครีมชีสโอริโอลงไปใส่ในพิมพ์เลย แล้วก็ปาดหน้าให้เรียบค่ะ จากนั้นนำไปแช่ฟรีซให้ขนมเซ็ตตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ นำออกมาหั่นเป็นชิ้นพร้อมหม่ำ จะบอกว่าอร่อยมากค่ะทุกคน